ซินเดอเรลล่ากำลังเต้นอย่างสนุกสนานใบหน้ามีรอยยิ้ม เธอมีความสุขมาก ในขณะแม่เลี้ยงและพี่สาวสองคนแต่งตัวเวอร์มากแม่ในห้องแต่งตัว แต่ละคนดูเหมือนหลุดจากแฟชั่นโชว์ที่ไปไม่สุด อยู่ๆนางฟ้าแม่ทูนหัวโผล่ขึ้นมา พร้อมรองเท้าแตะสีชมพูแวววาวคู่หนึ่งในมือพร้อมจะช่วยซินเดอเรลล่านางฟ้าเสกให้ชุดของเธอกลายเป็นชุดหรูหราและส่งเธอไปงานเต้นรำ แต่กำชับว่าต้องออกงานก่อนเที่ยงคืน ซินเดอเรลล่าอยู่ที่งานและได้มีโอกาสเต้นรำกับเจ้าชายในชุดราตรีสุดหรู แต่รองเท้าแตะสีชมพูวาบวับของเธอกลายเป็นจุดสนใจของทุกคนในงาน เที่ยงคืนแล้วซินเดอเรลล่ารีบวิ่งหนีจากปราสาทตอนเที่ยงคืน โดยเธอรีบมากจนรองเท้าหนึ่งข้างของเธอหล่นตกบันไดลงไป ในวันรุ่งขึ้นเจ้าชายได้นำรองเท้าแตะสีชมพูวาววับ เดินเข้าไปหาเจ้าของภายในหมู่บ้าน ด้วยความคิดถึงผู้หญิงเมื่อคืน เจ้าชายพบซินเดอเรลล่าและรองเท้าแตะคู่นั้นเข้ากับเธอพอดีเป๊ะ และทั้งสองคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไปพร้อมรองเท้าแตะคู่ใจ ช่วยกดไลค์ ซับสไครบ์ให้ช่อง MadeinAIStudio ด้วยนะ ใครไม่กดขอให้ไม่ถูกหวย